อืม
ตอนนี้หน่อยตรงแน่น
น่ากลัวมากเลย
กลืนลำบากนิดนึงเออ ก็บวมข้างซ้ายมากกว่าขวานิดหน่อยแต่ว่าก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
อืม
ตรงนั้นเรียบร้อยตรงนี้หมด นะปลอดภัยทุกอย่างแล้วถ้ามีก็เสร็จแล้ว
อืม
ปล่อยสองอาทิตย์แรกยังบวมนะยังไม่ยังไม่เจ็บนะหมอด้านเราประมาณสามอาทิตย์มาตัดใหม่ที่นะครับที่ผมนี่
เสาร์อาทิตย์นะ
เดี๋ยวมีไว้ตัดให้นะ
อืมอืม
ก็เป็นใหม่เราก็สระผมได้วันจำได้ไหมวันไหน
วันเสาร์
เออสระผมล้างหน้าได้เลยนะ ก็ ที่สำคัญห้ามไปห้ามไปกดตรงนี้นะ
อืม
ห้ามไปนอนห้าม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 กดแกห้ามนอนทับนะ แล้วให้กินอาหารอ่อนๆนะห้ามเคี้ยวแข็งนะ
อืม
เข้าใจไหมตรงเนี้ยเราห้ามไปให้ไปนอนทับนี้ไม่ได้เด็ดขาด
อืม
เข้าใจปะ
เข้าใจ
ระวังนะห้ามนอนนะไอ้หนกไอ้กรามไม่เป็นไรแต่โหนกแก้มนี่มัน มันเป็นกระดูกโปร่งๆมันไม่ใช่ว่าถึงแน่นมากมันเรายึดหมอยึดไว้แน่นแล้วแหละแต่ว่า
อืมอืม
อย่าไปกระแทกมัน แล้วก็กินอาหารที่เคี้ยวมากๆไม่ได้
อืม
กินอ่อนๆก็พอนะ เรียบร้อยทุกอย่าง
ตอนนี้ถ้าหนูจะกลับตอนไหนก็บอกพี่พยาบาลได้เลยใช่ไหมอืมอืม
ตามเลยตามสบายเรา จริงๆจริงๆแค่จะกลับห้องแล้ว
อืม
เพราะตอนนี้ก็ผ่อนผ่านพ้นอะไรที่นั่นไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันตรายแล้วปลอดภัยดี
อืม อืม
นะ อ่ะเรียบร้อย
อืมอืม
เออเออแต่ว่าอย่างมันอาจจะมีเวลาเสมหะจะมี ถ้าขักอาจจะมีเรื่องนี้หน่อยนะวันสองวันสองวันไปได้เลือดเก่าๆ
ไม่เลือก อืม
มันมีได้เพราะว่าโหนกแก้มจะลงคอมันมีได้
ผู้ชายไม่เลือดดำๆก็ไหลได้
เออมีได้เพราะว่าเราใส่ท่อทางหมอดมยาก็ใส่ทางจมูกบางทีก็มีเลือดซึมในรูนิดหน่อยวันสองวันก็แต่ไม่ใช่เยอะนิดหน่อย
อืม อืม
ถ้าเราขักในจะมีแต่ว่าอย่าไปขักในนะ หรือน้ำลายมีนิดหน่อยก็ช่างมันก็หายวันสองวันก็ไม่มี
อืม
ไม่ใช่เยอะนะมันมันดูไม่ออกเอง
อืม
แต่ถ้าเราแรงๆอาจจะมีซึมๆเข้าใจไหมก็ผ่านพ้นแล้วนะไม่มีอะไร
อืม อืม
ที่บอกว่ามันสำคัญตอนผ่าตัดต้องให้ปลอดภัย
อืม
ให้ปลอดภัยนะแต่ระวังอย่าไปกดเลยนะ
อืม
โอเค
อ่ะคุณหมอก็มาเยี่ยมนะคะ หลังจากทำนะคะหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ก็คือเมื่อวานเป็นวันแรกนะคะ แล้วก็น้องนอนหนึ่งคืนนะคะ ก็เตรียม <laughs> เจ็บไหมคะ เจ็บไหม
อืมมันไม่เจ็บค่ะแต่ว่ามันอาเจียนเจ็บคอ
เจ็บคอใช่ไหมคะ
อืม
ตอนแรกเราคิดไว้ว่ามันจะเจ็บขนาดนี้ไหม
อืม มันมันไม่เจ็บแต่ว่าหนูแบบอาเจียนคือมันเยอะมาก
อาเจียนใช่ไหม ยังอาเจียนอยู่เลยใช่ไหมตอนนี้
อืม
โอเค น้องก็เพิ่งทำไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็มี ตัดกรามนะคะ ลดโหนกแก้มนะคะ ให้ดู <laughs> หลับทั้งวันไหมคะ หลับทั้งวันไหม หลับเนาะ เพิ่งตื่นตอนคุณหมอมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ เราจะอยากนอนอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ นิดเดียว
โอเค เมื่อคืนพยาบาลนอนเป็นเพื่อนหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เมื่อคืนนี้อาเจียนหนักเขาก็เลยนอนเลย
อาเจียนหนักเลยใช่ไหม อืม ก็ไม่ได้บวมเยอะนะคะ ก็บวมนิดหน่อย ก็เป็นการตัดกรามนะคะ โหนกแก้มนะคะ นี่ค่ะ ห้องพักของเราก็สวยสดงดงามนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีญาติมาเฝ้าก็ เออ บอกพยาบาลได้นะคะ พยาบาลก็จะมาเฝ้าให้นะคะ นี่ค่ะ ห้องก็สวยงาม มีทีวี มีตู้เซฟ มีเตียงสำหรับญาติเฝ้าไข้ แล้วก็คนไข้นอนนะคะ มีแอร์นะคะ มีตู้เย็น โต๊ะหัวเตียง แล้วก็ห้องน้ำเดี่ยวในตัวด้วยนะคะ ซึ่งสะดวกสบายนะคะ อ่า ก็ให้ดูอาการของน้องนะคะ หลังจากทำหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้น้องก็จะกลับบ้านได้แล้ว เพราะน้องนอนสองวันนะคะ แพ็กเกจเป็นสองคืน อันนี้พูดสะดวกไหมคะเนี่ย ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม
อืมก็พูดได้ค่ะ
อ่ะ เป็นไงบ้างความรู้สึกแบบว่า ตอนที่เราเคยทำแบบไม่นอนโรงพยาบาลกับแบบนอน <chuckles>
อือหือมันอยู่นี่มันก็ปลอดภัยมากอะค่ะ
อยู่นี้ปลอดภัยมากกว่าเนาะ
ใช่มีพี่พยาบาลคอยดูแลพาเข้าห้องน้ำค่ะเช็ดหน้าให้
ค่ะ เมื่อก่อนเราเคยทำหน้าอกมาแล้วแบบไม่ ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีแบบว่าวูบเป็นลมด้วยใช่ไหมนิดนึง <chuckles>
มันจะขัดใจอ่ะ
มันจะขาดใจเนาะ
ใช่ทำเสร็จแล้วก็กลับเลย
ก็คือ การนอนน่ะดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบว่าปลอดภัยแล้วก็หายห่วงด้วย
อืม
ที่นี่พยาบาลดูแลดีไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
ดีมาก ตัดสินใจผิดไหมคะที่เลือกทำที่นี่
ใช่ มากค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องด้วยนะคะ นี่ก็ นี่ก็มีหมอนรองคอแถมนะคะ มีน้ำดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ หิวไหมลูกสาวหิวไหม
อืมมันยังเปิดไม่ค่อยได้อะ
กลืนไม่ค่อยได้ใช่ไหม มันเจ็บคอเนาะ ก็เตรียม เตรียมตัวไว้เลยคนที่ทำก็น้ำหนักจะลงประมาณ สองถึงสาม โลนะ แต่ถ้าเกิดกลับไปแล้วกินเหมือนเดิมมันก็จะโยโย่นะคะ <chuckles> อันนี้เราตั้งใจที่จะลดประมาณ สามสี่ โลเนาะ โอเคค่ะ ห้องพักก็สวยงามนะคะ มีอะไรก็สามารถกดเรียกได้ เดี๋ยวจะลองเทสกดให้ดูก่อนนะว่า ว่ากดแล้วพยาบาลจะมาไหม อ่ะ กดนะคะ อ่า กดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าพยาบาลจะมาไหม นี่เห็นไหมพยาบาลมาด้วยน้องเนยนะคะน้องเนยสด หายปวดท้องยังคะน้องเนยวันนี้
ดีขึ้นแล้
ดีขึ้นนะคะนี่เห็นไหม
ว
พยาบาลเขาจะมาดูแลแบบนี้นะคะเวลามีอะไรใช่ไหมคะ อืม
มาเร็ว
มาเร็วเมื่อคืนพยาบาลนอนเฝ้าด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ อ่าน้องเนยน้องเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังสิ
เมื่อคืนอ้วกทั้งคืนเลย
เป็นไงบ้างนะคะ
เมื่อคืนอ้วก
เมื่อคืนอ้วกอาหารอาหารมาดีๆเลย
ใช่
เมื่อคืนน้องอ้วกใช่ไหมแล้วเราดูแลยังไงคะ
ใช่ ก็ฉีดยาแก้คลื่นไส้อาเจียนให้
อืมฉีดยาแก้คลื่นไส้อาเจียนให้ของเรานอนที่นี่ก็จะมียาแก้ปวดแก้อักเสบลดบวมให้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่
ก็คือใครที่อยากมาทำที่โรงพยาบาลมิราด้านะคะก็ รวมให้ในแพ็กเกจแล้วนะคะสำหรับคนไข้ที่แบบว่าตัดกรามวีไลน์นะคะก็มีแพ็กเกจการนอนให้แล้วก็มีพยาบาลดูแลให้แบบนี้เลยนะคะก็น้องเนยส่วนตอนคืนก็จะมีประมาณคนสองคนเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ อ่าน้องออยบอกว่า พี่เนยน่ารักที่สุด
อะไรอะไรอีก
<laughs> จำออยได้ไหมน้องเนย
จำไม่ได้
<laughs> ทำไมจำได้คนไข้เยอะทำไมจำได้
เอาจำได้
<laughs> เพราะนางปฏิเสธการรักษาของโรงพยาบาลใช่ไหม <laughs> อ่าเนี่ยพยาบาลก็จะมาดูแลแบบนี้นะคะมีอะไรก็สามารถกดเรียกได้เวลาเวลากดเรียกมันก็จะมาดังตรงนี้ใช่ไหมคะน้องเนย
ใช่ก็จะดังตรงนี้
อืม ใช่แล้วก็สามารถแบบว่า เข้าไปหาคนไข้ได้อย่างทันท่วงทีคืนแรกก็คือห้ามเข้าห้องน้ำเองใช่ไหมเนย
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเวียนหัว
เพราะว่าอะไรคะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเวียนหัว
เดี๋ยวเวียนหัวก็คนไข้ที่ผ่าตัดมาแบบว่าคืนแรกๆก็อาจจะมีอาการแบบว่า คลื่นไส้อาเจียนได้ใช่ไหมเนยเกิดจากอะไรคะ
ใช่ มันเป็นเหมือนแบบพอเราโดนยาสลบไปอ่ะพีกีมันจะทำให้แบบเวียนหัวคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เวียนหัวคลื่นไส้
ใช่ มันจะมาพร้อมกันก็เลยยังไม่อยากให้ลุก
อืม ก็เป็นฤทธิ์ของยาสลบเนาะ
ใช่ใช่
อาการการนอนการนอนโรงพยาบาลนี่ดียังไงเนย เล่าให้ฟังนิดนึง
หลายอย่างดีมีคนดูแล
อ๋อมีคนดูแลใช่ไหมแล้วก็ไงอีกคะ
ก็ ก็ก็หลายอย่างก็มี
อันนี้ทำข้อสอบนะเธอตอบไม่ได้ได้ไงเนี่ยเธอเป็นพยาบาลนะ
ก็มียงมียาฉีดให
อื้ม
อื ม
และที่นี่บอกเลยว่าพยาบาลดูแลเหมือนครอบครัวนะทุกคนไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยบางที่เขาจะแบบว่า พยาบาลไม่แบบเป็น friendly แต่ที่นี่พยาบาล friendly มากนะคะบอกเลย
<laughs>
มียาแก้เครียดด้วยโรงพยาบาลที่ผ่าตัดแล้วชิลที่สุด <laughs> ออยบอก
ชอบชอบชอบใจ
อ่ะ ก็ให้ดูประมาณนี้นะคะ ห้องพักของเราก็มีหลายขนาดเลย ถ้าใครที่อยากทำนะ ก็สามารถจองเข้ามาล่วงหน้าได้ เดี๋ยวกี้จะจัดห้องใหญ่ให้เลยนี่ อันนี้จะเป็นห้อง ห้องพักห้องเล็กนะคะสำหรับคนไข้แบบว่านอนหนึ่งคืนไม่ได้มัดจำ ไม่ได้เซตมาล่วงหน้าอย่างเงี้ยอาจจะได้มานอนห้องเล็กนะคะ ส่วนที่คนไข้ที่แบบว่า เซตเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นแบบจองเข้ามาล่วงหน้าว่าเฮ้ยคุณจะมาทำวันนี้วันนี้นะ เนี่ยก็จะได้ห้องใหญ่แบบนี้นะคะ นี่น้องได้ยาไปน้องก็จะง่วงนอนแบบว่าหลับตลอดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นห้องใหญ่ สำหรับนอนสองคืนสำหรับคนไข้แปลงเพศนอนเจ็ดคืนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องพักห้องใหญ่ อ่ะมีคนอยู่แล้วเหรอในห้องนี้
ยังยังมีป่วย
นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องพักห้องใหญ่นะทุกคน เนี่ยก็มีสิ่งอำนวยอำนวยความสะดวกครบและที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลก็สามารถที่จะนอนได้นะคะ ไม่ว่าจะ ตัดกรามแปลงเพศนะคะ ห้าศูนย์สามคือปัง ส่วนอันนี้จะเป็นห้องเล็กนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็คือใครอยากทำอ่ะจองจองมาได้เลยนะกี้จะได้บุ๊กวันให้แล้วก็ให้ห้องใหญ่ด้วยนะคะ ห้องใหญ่ก็จะเตียงใหญ่กว่านอนสบายกว่าอย่างนี้นะคะ นี่ สำหรับคนไข้ที่ทำไปนะคะ สามารถออกได้ตอน ตอนเที่ยงนะคะ ของอีกวันหนึ่งเลยนะคะ อย่างเช่น เออมาผ่าตัดใช่ไหมแล้วก็แอดมิดใช่ไหม พอแอดมิดเสร็จอีกวันก็สามารถกลับบ้านได้แล้วค่ะ อย่างเช่นน้องเคสเนี้ยพรุ่งพรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว นี่พรุ่งนี้น้องก็จะกลับบ้านแล้วก็ ไม่ได้ดูแบบ เฮ้ยน่ากลัวอะไรมากมายนะน้องไม่ได้เจ็บนะคะ แต่อาจจะมีอาการแบบว่าตึงๆชาๆนะคะ นี่ ห้องพักก็จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็เคาน์เตอร์พยาบาลก็อยู่ใกล้เลยมีอะไรก็สามารถกดเรียกได้นะคะการผ่าตัดก็ แพ้ยาอะไรกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ ของเราก็จะมีการสอบถามตรวจประวัติเบื้องต้นนะคะ ว่าแพ้ยาอะไรนะคะ อย่างเช่นการตรวจสุขภาพน้องเนยมีของเรามีตรวจอะไรบ้างนะคะ ตรวจอะไรให้คนไข้บ้าง
ตรวจเลือดเหรอ
ใช่
ตรวจเลือดมีตรวจอ่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแล้วก็อิเล็กโทรไลต์กับ เอช ไอ วี
ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ
ใช่
แล้วก็อิเล็กโทรไลต์
ใช่
เอช ไอ วีแค่นี้เหรอ
ใช่ ใช่
อ่าฮะ แต่ถ้าคนที่อายุมากกว่า
สี่สิบ
สี่สิบห้า นะคะ ก็จะมีอาการมีการตรวจ
อี เคจีใช่
เพิ่มขึ้นเนาะ
อี เค จีเอ็กซเรย์ใช่ใช่
ขึ้นหัวใจใช่ไหม สำคัญยังไงคะเนยในการตรวจสุขภาพ
มันเหมือนแบบว่าถ้าสำหรับคนแก่อะเหมือนแบบหมอดมยาเขาอยากได้เผื่อแบบบางคนแบบมีโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้ไงแบบขึ้นหัวใจเป็นยังไงเพราะว่าไอ้ตัวพวกยาสลบอะไรอย่างเงี้ยมันแรง
ค่ะ อืม แล้วทำไม แล้วทำไมพออายุมากแล้วต้องตรวจคลื่นหัวใจด้วยเนย
มันมีมันมีผลต่อยาสลบไงพี่ใช่ยาสลบมันมีผลต่อคนไข้มันต้องตรวจมา recheck ก่อน
อ๋อ มีผลต่อยาสลบใช่ไหม เออ ใช่ก็ถึงถามไงเพราะว่าบางคนทางบ้านอาจไม่รู้ว่า
เออ
เฮ้ยทำไมฉันได้ผ่าตัดที่อื่นอย่างเงี้ย แต่ไม่เห็นต้องตรวจอะไรแบบนี้เลย
อืม มันต้อง recheck มาก่อน
ต้อง recheck มาก่อนเพราะว่าที่เนี้ยเราเน้นความปลอดภัยด้วยไม่ใช่คุณทำมาแล้วแบบไม่ปลอดภัยมันก็ไม่โอเคนะเนยเนาะ
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์กิมได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น พี เอฟ หกศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ที่ ศูนย์หกสาม เก้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งหกหก นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปดูแลเคสคนไข้ต่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ